โอ้โห
โอ้
แถวๆนี้เขามีคนขี้เหงาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไหนอะคะคนขี้เหงาขอเสียงคนขี้เหงาหน่อยแล้ว ประมาณโต๊ะข้างหลัง
เหมือนจะเหงานะแต่เมื่อกี้เต้นใหญ่เลยฮะ
อ๋อด้านหน้าเขาบอกมีคู่แล้วจ้าไม่เหงาจ้า
รอน้องปั๊มจ้ะ
นั่งเงียบเลย
รอน้องปั๊มใช่ไหม
อ่าใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกมอบของรางวัลกันก่อนดีกว่าตอนนี้ขอเชิญคุณทีด้วยค่ะเชิญเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกรอบนะคะ
ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
พี่ทีเดินดีๆนะครับ
ครับทำไม
พอดีพอดีพี่ทีเขาเป็นเกาอยู่ครับตอนนี้
เกาอะไรคะ
แก่เลยนะ
เกาเการักตัวเอง
เออ
แกว่ารู้แล้วเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเการู้หมด
ว่าแล้วเจียว
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนะคะขอรางวัลเราแบบสักครู่หนึ่งสองสาม
ใช้ทูออนไลน์ดูรอยรอยเอ้ยรอยไหม
ใช้ทูออนไลน์ดูให้ดูดูดู
อ้าว
ใช้ทูออนไลน์ดูคนรักดวงใจ
ตั้งตัวไม่ทัน
ใช้ทูออนไลน์ดู บ้านใช้
หมดเวลา โอ้
ตายแล้ว ตกใจตรงอยู่ดีก็ยื่นไมค์มานี่แหละ
ออกแนว ออกแนวรอยไหมกับรอยมารช่วงนี้ไม่ได้ดูเรื่องอื่นเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ผมต้องตอบด้วยโอ้โหไม่งั้นผมจะเตรียมมาจากบ้านแล้ว
เออด้านนี้บ้าง
เดี๋ยวเราต้องรวมพลังกันก่อนไหม
เป็น อ่ะรวมพลังกันก่อนค่ะเอาไหมเอาไหมเอารวมพลังรวมพลัง
S S จะกลัวผมทำไมครับพี่
ทำไมต้องมือสั่นด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามสู้
อ๋อไม่ปล่อย เอ
อ่า
อ
อ่าสู้ค่ะ
ออกเสียงอยู่คนเดียวอีกสองคนยังตกลงกันอยู่เลยฉันจะพูดอะไรดี เอ็ม วี หรือชื่อนักร้องก็ได้เป็นชื่อเพลงหรือชื่อนักร้องไทยและเทศได้หมดใช้ทูออนไลน์ดูจุดๆๆนะคะสิบห้าวินาทีพร้อมหนึ่งสองสาม
ใช้ทูออนไลน์ดูเกินมา
ใช้ทูออนไลน์ดูเราไม่ให้ค่ะที่เข้าใจ
ใช้ทัวร์อะไรดูถามแม่คำตอบ
อ่ะ
ใช้ทูออนไลน์ดู
มีเพลงเราด้วย
คนสำคัญคนสำคัญ
ใช้ทูออนไลน์ดูผิดบ้างไหม
ใช้ทัวร์อะไรดู
พอแล้วครับชนะแล้วครับชนะแล้วครับไม่ต้องทำแล้วครับชนะแล้วครับนะชนะ
หู
เย้
แล้ว อ๋อ
หมดเวลาแล้ว
ผิดที่เราตอบก่อนนั่นแหละ
เขาบอกว่าทีมละครยากปกติไม่ค่อยได้ดูละครใช่ไหมคะไม่ค่อยได้ดูอ๋อฟังเพลงเออ
ครับ ปกติดูแต่ซีรีส์เกาหลีครับทีมผมครับไม่รู้จักละครไทย
ทงอีทงอีอ่ะไม่เป็นไรค่ะถือว่าชนะเลิศทั้งสองทีมนะคะเดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้ทั้งสองทีมเหมือนกันเลยเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขยับด้านนี้เลยนะคะเชิญเลยัค่ะ
ขอบคุณมากคร บ
มีเสื้อให้ด้วยนะคะ
อ่ามีเสื้อด้วยนะครับ
เอาขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมขอขอถ่ายภาพรวมนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะใกล้ๆกันเลยค่ะ ลูกก็ไปตกลงกันเองนะคะจะแบ่งกันยังไง อ่า ค่ะมองกล้องกลางเลยนะคะ หาเลขเจ็ดเลขเจ็ดค่ะมือซ้ายค่ะขอมือซ้ายนะคะมือซ้ายอ่า มือซ้ายค่ะโอเค